ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ MOTOINFINITY นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงสเปคของเจ้า cbr หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ ปี สองพันสิบเจ็ด กันนะครับ ก็เป็นโมเดลที่ขายกันในปัจจุบันในบ้านเรานะครับ สำหรับปี สองพันยี่สิบ เนี่ยก็ยังไม่เข้านะครับ ก็ต้องติดตามกันอีกต่อไปนะครับ สำหรับเจ้า cbr หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยถือว่าเป็นรถที่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์เยอะมากนะครับ ผมก็เลยมาทำเป็นคลิปแยกต่างหากนะครับ สำหรับคลิปที่เป็นสเปคทั่วไปนะครับ ผมก็ได้ทำไว้แล้วนะครับ ก็ไปตามดูกันได้นะครับ เรามาเริ่มกันที่หน้าจอกันเลยนะครับ หน้าจอเนี่ยเป็น ที เอฟ ที Full Color นะครับ เป็นเทคโนโลยีเดียวกันกับ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี เอส นะครับ ก็สามารถแสดงผลได้อย่างครบครันแล้วก็สวยงามนะครับ ต่อมานะครับเป็นระบบกันสะเทือนนะครับ ระบบกันสะเทือนเนี่ยเป็นโช้คไฟฟ้าทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับจาก Öhlins นะครับ สามารถปรับเซตได้ที่หน้าจอเลยนะครับ ก็สวยงามมากนะครับ เป็นแกนสีทองนะครับ แต่ว่าจะมีเฉพาะตัว เอส พี นะครับ ตัว Standard เนี่ยยังเป็นโช้คปรับ manual อยู่นะครับ ต่อมานะครับเป็นระบบ Quick Shifter นะครับ Quick Shifter ก็คือสามารถเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ ก็จะช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เนี่ยต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนะครับ รอบเครื่องก็จะตกน้อยนะครับ สามารถทำความเร็วต่อเนื่องได้ดีนะครับ แต่ว่าจะมีเฉพาะตัว เอส พี เช่นเดียวกันนะครับ ตัว Standard เนี่ยต้องซื้อเพิ่มนะครับ แต่ว่าทาง Honda เขาทำปลั๊กไว้ให้เสียบ Quick Shifter อยู่นะครับ สำหรับ cbr หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย ก็จะมีโหมดนะครับที่ทาง Honda ได้ปรับเซตไว้ให้นะครับ สาม โหมดนะครับ แล้วก็อีก สอง โหมดเนี่ยให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถปรับเซตได้ด้วยตัวเองนะครับ รวมแล้วก็จะเป็น ห้า โหมดนะครับ แล้วก็ Traction Control นะครับ มีถึง เก้า ระดับนะครับ ก็ละเอียดมากนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Cornering เอ บี เอส นะครับ Cornering เอ บี เอส ก็คือระบบช่วยเบรกในขณะเข้าโค้งนะครับ หรือว่าช่วยเบรกในขณะรถเอียงนะครับ เราก็จะสามารถเบรกในโค้งเนี่ยได้ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ ทำให้รถไม่เสียอาการนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น Wheelie Control นะครับ Wheelie Control ก็คือระบบป้องกันล้อหน้ายกนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Rear Slip Control นะครับ ระบบป้องกันล้อหลังยกนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็น Engine Brake Control นะครับ Engine Brake Control ก็คือ เวลาเรา change เกียร์นะครับ มันจะมีแรงดึงจากเครื่องยนต์นะครับ พูดง่ายๆก็คือ ให้เครื่องยนต์เนี่ยช่วยในการเบรกอีกแรงหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับว่าจะให้หนักให้เบาแค่ไหนนะครับ แล้วก็มีระบบ Slide Control นะครับ ซึ่ง ระบบเนี่ยจะคำนวณองศาของตัวรถนะครับ แล้วก็ประมวลผลว่าจะให้ รถเนี่ยสไลด์ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เพื่อให้เราเข้าโค้งต่อไปได้นะครับ ซึ่งที่กล่าวมาเนี่ยก็จะทำงานร่วมกับระบบ Selectable Torque Control นะครับ ซึ่งเป็นระบบควบคุมแรงบิดของทาง Honda นะครับ ครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเจ้า cbr หนึ่งพัน อาร์ อาร์ นะครับ ก็ เยอะมากกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่รู้จะใช้หมดหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับ อยากทราบข้อมูลของรถรุ่นไหนนะครับ หรือว่าให้เอาข้อมูลรถรุ่นไหนมาเปรียบเทียบกันนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็คอมเมนต์ให้คำแนะนำก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ